ค่ะกล่าวสวัสดีท่าน เอฟ ซี ท่านลูกค้าใจดีค่ะ สวัสดีค่ะ อี พี ขีด อี พี เจ็ดขีดหกหกค่ะ เราจะมาแบบไม่ให้ช่างอลันตั้งเนื้อตั้งตัวค่ะ จะทำงานได้หรือยังคะช่างอลันคะ
แป๊บหนึ่ง
สำลักโกโก้ ช็อกเลยงั้นเดี๋ยวดิฉัน โอ้โห ช่างอลันบนโต๊ะก็ไม่จัด
ยังไม่เสร็จ
อ๋อค่ะค่ะค่ะเป็นมันอันนี้พักเบรกเหรอคะ ทำงานตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ น่าสงสาร ก็ต้องประเหลาะหน่อยค่ะ ตัวเงินตัวทองของดิฉันค่ะ ฮะ <laughs>
อันนี้ก็ สลับลูกปืนที่
เอามือออกไปเลยค่ะ เอามือออกไปเลย
สลับลูกปืนที่ สั่งไว้แล้วมัดจำไว้แล้วไอ้ที่มัดจำอ่ะโอเคมาแล้วนะ
คือว่า
คนที่สั่งในใจก็ยังอยู่ในใจนะครับตอนนี้
ตีล้อเรียบร้อย ขึ้นรูปเรียบร้อยละนะคะ นี่ดิฉันสนใจสีเล่มนี้ เพราะว่า
อ่าเล่มเล็ก
มีท่านลูกค้า เอ่อ บอกว่าเล่มเล็กตอนนั้นน่ะใส่ด้ามอะไร เสร็จละ เสร็จละ รออะไรคะเนี่ย ช่างรันจะขายยังเนี่ย
เดี๋ยวรอเปิดคมแล้วก็ทำซองก็เสร็จละ
ก็ขายเลย ค่ะ
ไม่ใช่ขายเลย
มี ฮะ
ส่งได้เลย
มีเจ้าของบ้าง ไม่มีเจ้าของบ้างนี่คะ
อ่าก็มีเจ้าของ
เออน่ะเดี๋ยว
ประมาณสามมั้ง
เอาอย่างนี้
<laughs>
เดี๋ยวท่าน เอฟ ซี โทรมา ท่านไหนจะได้เล่มไหนก็ตามนั่นแหละนะคะ
ก็ซองจะประมาณ
ช่างเราขายเท่าไหร่คะเนี่ย เหมือนเดิมให้ราคาเดิม เออไม่ใช่สิ
ไม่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 อันนี้ต้อง
ปีใหม่ขึ้นมาอีก
อันนี้ห้าสิบบาทพันสาม
ว่าไปเรื่อย ไปห้าสิบบาทจะได้เจ้า
ขึ้น เออนั่น
ช่างรัน เราเราขายอยู่พันสองห้าสิบ ปีใหม่ขอขึ้นอีกหนึ่งร้อย
เออ เออ
ก็เป็นพัน
พันสาม
ห้าสิบ
พันสามพัน
เมื่อวานก็บวกเลขไม่ถูก วันนี้ก็บวกเลขไม่ถูกอีก
ตกวิชาคณิตนะเนี่ย
เออ
ประมาณนี้
ค่ะ
นะครับประมาณนี้นะครับสองก็จะประมาณนี้เหมือนกันหมดแหละทุกเล่ม
อืม
อ่า แล้วก็ทรงเดียวกันก็ใส่กันได้ แต่อันนี้ใส่ไม่ได้เพราะว่า
เนี่ยเดี๋ยว
จะงอยไอ้ไอ้ไอ้กาดมือเนี่ย มันคนละ ทรงกัน
เหรอ
อันนี้อันนี้จะแอนโค้ง อันนี้จะแอนโค้ง
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวช่างอลันไปทำให้เรียบร้อยก่อน
อันนี้จะตรง มีมีอันอันมีตรงอยู่อันเดียว มีตรงอยู่อันเดียวนอกนั้นจะเป็นโค้งหมด
ช่างอลัน คมก็ยังไม่ได้ขึ้น
อ่าอ่าจะให้ดู
เลิกโม้เถอะ
ยัง
ไปพักก่อน
ยังไม่ได้ขึ้นโค้งยังไม่ได้ขัดเงา
เดี๋ยวไปทำซองก่อน ทำซอง ขึ้นโคม
เดี๋ยวเสร็จแล้ว
โชว์ใหม่
โชว์ใหม่เหรอ
จ้ะ
ส่งเลยทักลูกค้าส่งเลย
ก็มี ก็ยังมีเจ้าของไม่หมดไง เผื่อท่านไหนสนใจก็โทรมาได้ทันอยู่แล้ว มา
อยู่เล่มไหนไม่รู้เหมือนกัน
ก็นั่นแหละ เดี๋ยวก่อนนะ มา มาจะขึ้นคม ไปรีบไปขึ้นคมเลย อย่าโม้มาก ไปเลยเลย
ก็ ก็อะไรนะ
อะไร ก็ชักเข้าชักออกอยู่นั่นน่ะ
อะไรไงอ่ะก็เดี๋ยวก็ถ่ายก็ได้
ไม่ดิฉันจะให้ท่าน เอฟ ซี ดู โยกย้ายโยกย้ายของช่างอรัญนิดนึง เดี๋ยวดูบั้นท้ายนะคะ
ดูที่อื่นไม่ได้ไง
มันตลกดีอะช่างอรัญ
เดี๋ยวก่อนโต๊ะทำไมรกจังเนี่ย
เขาอะไรนะห้าสอใช่ไหม
อือฮะ
ของช่างอรัญนี่คือ
สิบสอสิบสอก็ยังไม่สะอาด
สะสม ไม่ใช่ของช่างอรัญคือเขาสะสางอะไรต่างๆของช่างอรัญสะสมสะสมสะสม จนเป็นสกปรกใช่ไหม เนี่ยดูสายย่อนะคะสายย่อแน่แน่แน่ความผิว แล้วเดี๋ยวต้องไปขัดอีกใช่ไหมคะช่างอรัญ
ใช่
สายย่อสายผิว เราพูดกันมาเออเออนึกว่าจะขึ้นข้างเดียว
อืมมันจะคมมาดิ
<laughs> ช่างอรัญดิฉันเข้าใจแล้วที่ช่างอรัญบอกว่ามีดเล็กทำยาก
มันกดยาก
โอ้ยใช่ไหม
กดแทบไม่ได้เลย
ใช่ใช่
ต้องระวังที่สุด
แล้ว ใช่ค่ะ
กดแทบไม่ได้เลย
แล้วก็จะพลาดไปโดนอันอื่นก็คือพังหมดเลยนะคะ
พลาดไม่ได้
ดิฉันเข้าใจละ อืม
ยิ่งเล็กยิ่งยาก
ใช่ ช่างอรัญคงทำตะมุตะมิได้แค่นี้เนาะ
อันนี้เล็กสุดผมละ
ถ้าว่าเอาไว้อมเนี่ยมีดอมได้เหมือนขนมอมจุกกระจุบเนี่ย
ถ้าเล็กกว่านั้น
โลลิปป๊อปอะไรอย่างนั้นนี่คงไม่ทำได้ใช่ไหม
ทำนี้เลยครับเล็กสุดแล้วผมขอแค่นี้แหละ
<laughs>
เล็กกว่านี้คงไม่ไหว <laughs>
อ่าเสร็จละ
เอาเล่มเดียวก่อนใช่ไหม
ใช่
เอาไปดู
ไม่ก็เดี๋ยวก็จะ stop ก่อนแล้วเดี๋ยวรอช่างอรัญไปทำให้เรียบร้อยแล้วกลับมา นำเสนออีกทีนึง
เหรอ
ค่ะ stop ก่อน พักเดี๋ยวหนึ่งค่ะ มาค่ะ ช่างอรัญหลังจากที่
อ้าวเอาแล้วเหรอ
ค่ะ หลังจากที่ช่างอรัญไปทำอะไรมานะคะ
<laughs> นิ่งตั้งนาน
ภาคต่อดิภาคต่อ
อันนี้ภาคต่อใช่ไหมนี่ไปไปไปเปิดโคมกับอ่าขัดขัดเงาเห็นไหมครับเงา
ค่ะ อ่าวิ่งละ
เงาวิ่งเลย
พร้อมที่จะจำหน่ายละ
นี่
อ่ะตัดกระดาษไปเลยจ้ะสี่เล่ม
นี่นี่นี่กระดาษมันน้อย
อ่ะช้าๆหน่อยนะ เพราะว่าไม่ได้โชว์แต่ละเล่มเลยนะช่างอรัญ
นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเอ่อลูกค้าก็บอกว่าแหม
พอตัดเสร็จช่างอรัญวางหน่อยนะ เพราะว่าเรื่องของเรื่องมือช่างอรัญอ่ะ
กระดาษ
มันบังมีดหมดเลย เพราะว่ามีดเล็กใช่ไหม
กระดาษกระดาษมันเขียมเขียมนี่ไงรู้จักเขียมไหม
ช่างอรัญ เดี๋ยวตัดเสร็จแล้ววางดีๆนะ
ภาษาไทย ภาษาไทยวันละคำเขียมมาก
เขียนไปว่าอะไร
นี่นะครับ นี่นะ นี่เห็นไหม
อืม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 นี่ขนาดกระดาษเขียมนะ
นี่นะ กระดาษเขียนค่อยๆต้องค่อยๆตัดที่ออกนิดๆเดี๋ยวจะได้ตัดเล็บอื่น
อืม เอาวางอ่ะดูดูดูเดี๋ยวดิฉันดิฉันก่อน
ครับ อ่า อ่า
อ่ะถ่ายใกล้ๆก่อนนะเล่มนี้นะคะ
อ่า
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 ต่อไปเล่มที่สองจ้า
อ่าเล่มสอง อืม
กระดาษเขียมกระดาษเขียม
นี่เห็นไหมครับ
ภาษากลางนี่กระดาษเขียมนี่ว่าอะไร
นี่ นะ มันขาดแคลน
เออ กระดาษมันขาดแคลน
ขาดแคลน
กระดาษมีน้อยเดี๋ยวก่อน
ฮะเอาจบแล้ว
ถ่ายก่อนดิฉันจะต้อง เออวางดีๆ
ก็ทีเดียวเลยสิ
ไม่ใช่มันทีมันไม่ชัดไง
อ๋อโอเคอันนี้ก็เล่มนี้
โอเคเล่มที่เล่มนี้อ่ะ
กลุ่มทุกเล่มครับ รับประกัน นี่ครับ
เรื่องของเรื่องคือจะให้ช่างรันโชว์ก็ไม่ได้ มือช่างรันบังมิดเลย
นี่ครับนี่ครับอืม
อันนี้ เออเอออย่างนี้ก็ได้ช่างรันโอเค
นี่ อ่า
กรีดกรีดกลายนิ้วดีๆ เออ โอเค
นี่ฮะ นี่นะครับ ดูหน้าช่างมันแทบหล่อเหมือนเดิม
จะไม่ได้ขายก็เพราะอย่างนี้แหละค่ะ
<laughs> อ่าอันนี้มานี่นี่นี่
มาจ้ะ
นี่นะครับ
เฮ้ย เล็กจริงๆ กี่นิ้วนะใบ
ใบสามนิ้วครึ่งครับ
ค่ะ
นี่นะครับ
เหล็ก เอ็น หกเก้าห้า นะคะ
เอ็นหกเก้าห้า ครับ
ต้านสนิม
ครับนี่ครับเรื่องความคมหายห่วง
ค่ะ คมหายห่วง
ครับ
คมหายไปเลย
หายไปเลยหายหมด
อืม จ้ะ สี่เล่ม
ครับผมแล้วก็
ราคาพันสามห้าสิบรวมส่ง
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทครับแบบนี้
ถ้าเป็นปลายทางบวกอีกห้าสิบบาท
อ่าซองก็จะประมาณนี้นะครับ
ค่ะ เออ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 จ้ะจ้ะ
นี่เพราะว่าซองเดี๋ยวเดี๋ยวทำเสร็จไปแค่ซองเดียวเหลืออีกสาม
แต่ก็พร้อมขายแล้วนะคะ
พร้อมขายแล้ว
โอเคค่ะ
นี่ที่ร้อยเข็มขัดด้วย
ก็ หลักพันเรียบร้อยละ ก็ไม่มีอะไรขายเหรอ
หมดแล้วไม่มีอะไรขายวันนี้วันนี้ขายเท่านี้แหละ
เอาขายหลักร้อยบ้างดิ ขายหลักร้อยบ้างจีเอานี่ได้ไหมเนี่ย
วันนี้ขายเท่านี้
แหลมๆเหมือนกันเนี่ย ยาวๆเนี่ย เหลือเล่มเดียวในโลกเนี่ย
อะไรเหรอ อะไร นี่เหรอ
รวงข้าวเนี่ย ช่างอรัญรวงข้าวจ้ะ
นี่เหรอ ไม่มีแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดเลยไม่มีจริงๆไม่มีแล้วเนี่ย
งั้นก็เก็บไว้ใช้ซะไม่ขายแล้วกันนะ หกร้อยเจ็ดสิบ
ปลาไหลนี่นะ
ราคาเดิมอยู่
หกร้อยเจ็ดสิบ
หกร้อยเจ็ดสิบเพราะมันเป็น
ให้ราคาเดิมอ่ะ
ค่ะ รวมส่ง
ไม่ขึ้นราคาอันนี้
นี่แหละใบเบิกทางที่ดีใช่ไหม เนี่ย มีดเบิกทาง
ไม่ใช่บึกทางเราก็คือมันได้หลายชนิดอะมีดตัวนี้ทำได้หลายอย่างฟันได้ลาบซอยอะไรได้หมด
อเนกประสงค์
อเนกประสงค์ ตัวนี้นะน้ำหนักดีขนาดแค่ห้าร้อยกรัม
ครับ ทุกทีเราขายอยู่แปดกว่านะ
แปดร้อยกว่าบาทไม่หกร้อย
ค่ะ แปดเก้าศูนย์ ก็คิดให้หกร้อยเจ็ดสิบก็แล้วกันรวมส่ง
หกร้อยเจ็ดสิบ
ค่ะ
อืม
โอเคเลย ถ้าไหนสนใจทักมานะคะ
เหลือเล่มเดียวมีเล่มเดียวทักมาอีกก็ไม่มีผมบอกได้เลยว่าไม่มีจริงๆไม่ทำแล้วจริงๆ
ไม่ทำแล้ว ไม่ทำแล้ว เพราะว่าเสียเวลามาก เก็บไว้เป็นที่ระลึกเลยถ้าไม่ไม่ออกนะ
จะเก็บไว้ก็กระไรอยู่
เก็บไปเราไปใส่ในห้องครัวเลยช่างรัน อันเล็กๆนั่นก็เก็บไว้ในห้องครัวเลยนั่นน่ะ หัวตัดนั่นน่ะ
เอ่อ
สี่ร้อยห้าสิบที่ไม่ไม่ซื้อสักทีนะ
อันอันนี้ก็ไม่ขายใช่ไหม
อ่ะไม่ขายละ
โอเคครับ
ปาไปไว้ห้องครัว
งั้นขายอันนี้หกร้อยเจ็ดสิบบาทพร้อมส่ง
เจ็ดสิบ ถ้าวันถ้าวันนี้ไม่ได้ขายก็ไปไว้ห้องครัว
พร้อมส่ง
จ้ะ
โอเค
ค่ะ ท่านไหนสนใจนะคะ เดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้ โทรศัพท์สั่งจองได้เลยค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผม สำหรับ อี พี นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ
ค่ะ
แล้วท่านจะทันมีดเล่มเล็กนี่ ผมบอกไว้เลยนะครับทันทันแน่แต่ถ้าไม่ท่านไม่กดไว้นี่ท่านไม่ทันนะครับ
<laughs> ค่ะ
ผมกะไว้สัก ไม่เกินห้านาทีหมด
โม
ขอบคุณครับ